รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอุนารินทร์ชิมบุญค่ะ วันนี้เอพาทุกท่านนะคะ มาสวนสวรรค์ของสุภาพสตรี แล้วก็สุภาพบุรุษหลายๆท่านที่ชอบทานมะเขือเทศค่ะ วันนี้เอมาที่ฟ้าประทานฟาร์ม ซึ่งพื้นที่ส่วนนี้นะคะ จะเป็นส่วนของการปลูก มะเขือเทศ ต้องบอกว่ามีทั้งมะเขือเทศที่เป็นพันธุ์จากต่างประเทศที่มีรสชาติอร่อยที่สำคัญสามารถปลูกในเมืองไทย อย่างในโรงเรือนที่เออยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นศูนย์รวมของมะเขือเทศที่ต้องบอกว่ามีทั้งสีเหลือง สีแดงแล้วก็ลูกใหญ่ๆนะคะ เป็นสายพันธุ์จากเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าวันนี้ปลูกได้ในเมืองไทย รสชาติหวานอร่อยไม่ต่างจากต่างประเทศเลยค่ะ และอย่างที่เออยู่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลย สีแดงๆสุกๆแบบนี้ทานได้เลยนะคะ แต่ถ้าบอกว่า ในต้นเดียวกันอย่างนี้ยังไม่ยังไม่แดง แบบนี้ยังทานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเก็บทานในโรงเรือนของฟ้าประทานฟาร์ม เป็นโรงเรือนที่ปลูกผักมาตรฐานปลอดภัย ส่งตรงถึงที่บ้านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักสดๆ ผลไม้สดๆ ไข่ไก่สดๆ พืชผักทั้งสวนครัว แล้วก็ผลไม้ยืนต้นปลอดภัย และโซนนี้นะคะคุณผู้ชมคะ เหลืองเหลืองเป็นช่อๆแบบนี้ค่ะ มะเขือเทศเหลืองสายพันธุ์ Yellow Sweet ค่ะ ชื่อ Yellow Sweet ก็คือเหลืองเหลืองแต่ว่าหวานนะคะ และต้องให้เห็นเลยว่านี่คือทั้งช่อดอก ทั้งออกผลเป็นช่อๆแบบนี้ คือสมบูรณ์มาก แล้วปลูกที่เรียกว่าออร์แกนิกนะคะ เลียนแบบธรรมชาติที่ต้องบอกว่าอยู่ในโรงเรือน เย็นสบาย แล้วอากาศที่วังน้ำเขียวเนี่ยเป็น จังหวัดที่มีพื้นที่ที่เป็นโอโซนอันดับเจ็ดของโลกเลยทีเดียวนะคะ วังน้ำเขียวที่นี่มาแล้วได้อากาศดีอากาศเย็นที่สำคัญปลูกพืชอะไรก็ปลูกได้ง่าย เดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่คือ Yellow Sweet แหมเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองเป็นช่อๆ คุณผู้ชมคะต้องเลือกที่เหลืองเหลืองสดๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเด็ด กลืนน้ำลายไปด้วยเลยนะคะ เขาบอกว่าถูๆธรรมดานี่ก็ทานได้แล้วนะคะ ทานเลย อื หวานมากค่ะ หอมมากค่ะ กรอบแล้วก็อร่อยค่ะ นี่เป็น มะเขือเทศเหลืองนะคะ ซึ่งต้องบอกปกติจะทานมะเขือเทศสีแดง นี่ก็เพิ่งจะได้ทานมะเขือเทศสีเหลือง แล้วสดแล้วหวานจริงๆค่ะ สมชื่อ Yellow Sweet เลยค่ะ เด็ดอีก ขออนุญาตแล้ว โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ เดินอยู่ในโรงเรือนปลูกมะเขือเทศนะคะ ทานไปจนอิ่มชื่นใจมาก มีความสุขมากๆเลยค่ะ นี่เป็น มะเขือเทศที่สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook ได้นะคะ ฟ้าประทานฟาร์มวังน้ำเขียว สั่งมะเขือเทศสายพันธุ์ที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็น Yellow Sweet ก็คือเป็นมะเขือเทศสีเหลืองแปลกแต่ว่าอร่อย มะเขือเทศสีแดงค่ะ Sweet Heart นะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ หอมๆกรอบๆ และอีกหนึ่งมะเขือเทศ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับกำปั้นของเอเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ชื่อว่าวาลูโล อันนี้เป็นสายพันธุ์จากฮอลแลนด์นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศเลย แล้วจะให้ดูค่ะ ว่าเขา สุกแล้ว ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่กว่ากำปั้นอีกค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือมะเขือเทศสดสดเด็ดจากต้น คุณผู้ชมคะ ใหญ่มาก ใหญ่กว่ากำปั้นเออีกค่ะ แล้วเป็นมะเขือเทศที่มีเนื้อ และมีรสชาติอร่อยมาก หลายคนสงสัยว่ามะเขือเทศแบบนี้ เอาไปทานยังไงตอบนะคะ เอาไปทานสด นะคะ จะไปทานฝานเป็นผักสลัดก็ได้ หรือจะเอาไปทานปรุงกับอาหารใดๆ ก็สามารถรับประทานได้ มีรสชาติหวาน หอม อร่อย และแบบนี้สามารถสั่งซื้อแล้วส่งตรงถึงบ้านคุณได้ ไม่ต้องเดินทางมาถึงวังน้ำเขียวนะคะ แต่ถ้าบอกว่าอยากจะไปห้างสรรพสินค้า มีไหม ห้างสรรพสินค้าสำคัญอย่างกรูเม่มาร์เก็ตค่ะ จึงจะมีมะเขือเทศชั้นดีแบบนี้ไว้รอให้คุณซื้อกลับไปรับประทานค่ะ มาวังน้ำเขียวครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆเลยค่ะ นอกเหนือจากการที่เราได้เข้าไปชมในฟ้าประทานฟาร์มนะคะ ได้ชมทั้งการปลูกผักออร์แกนิกค่ะ เป็นออร์แกนิกไทยแลนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มมะเขือเทศนะคะ ที่มีการปลูกสายพันธุ์จากฮอลแลนด์แท้ๆเลยทีเดียว ที่สำคัญค่ะ ได้มีการเข้าไปดูกรรมวิธีการเลี้ยงไก่ไข่ออร์แกนิกที่ได้รับมาตรฐาน สี่ อ อีกด้วยนะคะ ใครที่มาแล้วมีโอกาสไปเยี่ยมชมฟาร์มก็เชิญชวน แต่ถ้าบอกว่าไม่มีโอกาสเข้าไปในฟาร์มเลยทำยังไงดี มาที่ฟอร่าพาร์คค่ะ คุณสามารถซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยหอมทองยักษ์ ต้องบอกว่ายักษ์ขนาดจัมโบ้จริงๆ แล้วแปรรูปออกมาให้เราสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน แล้วถ้าหากว่าใครมาเห็นมะเขือเทศสวยๆ ใหญ่ๆ ใสๆ น่ารับประทานแบบนี้ มาที่นี่คุณได้ชิมค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้โห แช่มาให้เรียบร้อยเย็นเจี๊ยบ ชิมได้เลยนะคะ นี่คือสายพันธุ์ที่ต้องบอกว่าเป็นสายพันธุ์จากต่างประเทศ แต่ปลูกได้ที่วังน้ำเขียวค่ะ อืม และสำหรับคุณผู้ชมนะคะ เห็นแล้วอยากจะรับประทานทำยังไงดี สามารถที่จะสั่งซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ในแฟนเพจ Facebook นะคะ พิมพ์เข้าไปที่ฟ้าประทานฟาร์ม วังน้ำเขียว เพียงเท่านี้อยากได้อะไรก็สั่งซื้อได้เลย ส่งตรงถึงที่บ้านของคุณเลยค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เอจะพาไปดูต้นไม้สวยๆ ที่ฟลอราพาร์คแห่งนี้ค่ะ
เมกะลับ พลัส คอดี้แอนลินจือ แคปซูลถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคาปกติ หกพัน บาท พิเศษช่วงแนะนำ ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถม สอง กระปุก แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ สอง ชุด หก กระปุก จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น รับไปถึง หก กระปุก โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด เมการาเฮอร์เบิลเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่า ราคาปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาท โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษซื้อ หนึ่ง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง สั่ง สอง ชุดรับเมการาเฮอร์เบิลไปอีก หนึ่ง กล่อง จากราคาปกติ เก้าพัน บาท ลดเหลือเพียง สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น โทรด่วนตอนนี้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด
กาแฟเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก แต่ถ้าจะเลือกดื่มกาแฟ ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เมการาคอฟฟี่ กาแฟผสมถั่งเช่าสกัดเข้มข้น กาแฟที่เอเลือกค่ะ เหมาะกับคนวัยทำงานและผู้สูงอายุ มาเติมพลังชีวิตให้สดชื่นในทุกๆวัน กับเมการาคอฟฟี่ตอบทุกโจทย์ของชีวิต
เมการาคอฟฟี่กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ ราคาปกติกล่องละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษช่วงแนะนำ ซื้อ สอง กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง จากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษเพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณซื้อ สอง ชุดจากราคา สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น รับเพิ่มไปเลยทันที เมกาล่าคอฟฟี่อีกหนึ่งกล่อง โทรมาเลยตอนนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แปด